สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาละครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่า ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ เวลา หกโมงเย็นนะครับ เราจะมาซ่าด้วยกันนะครับ ที่ช่อง เจ็ด แห่งนี้นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่ารูปแบบรายการของเรานะฮะ on air ไปนะครับ เรียกว่าหลายประเทศทั่วโลกนะฮะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างสูงด้วยนะครับสำหรับกติกานี้ง่ายมากๆนะครับ มี สอง ทีมกับอีก สาม กำแพง พวกเขานะครับจะต้องฝ่าฟันผ่านไปให้ได้นะฮะ สุดท้ายแล้วนะฮะทีมที่ชนะเลิศนะครับ รับเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่น บาท หลังจากนั้นนะครับยังต้องไปแข่งขันกันเพิ่มนะครับกับกำแพงโบนัสนะครับเพื่อทวีคูณเงินรางวัลตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นนะฮะ เอาละครับแล้ววันนี้นะฮะผู้เข้าแข่งขันของเราก็พร้อมแล้ว แต่ก่อนอื่นนะฮะไปพบกับหัวหน้าทีมของพวกเขาก่อนนะครับ ตอนนี้รออยู่แล้วทางด้านโน้น
และนี่ครับหัวหน้าทีมทั้งแดงและน้ำเงินจะแสบซ่าขนาดไหนมาแล้วครับ
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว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 ยังไงฮะเนี่ยคือออกมาเป็นลิงเลย
นี่จะบอกให้ทีมผมเนี่ยศักยภาพเนี่ยสูงส่งมากๆ
อ่า
ครับผม
คนแรกครับเป็นถึงนางเอกระดับประเทศเลย
ครับ
จริง
เหมือน
นางเอกระดับ
ป่ะ
กัน
ประเทศ
อ่ะแล้วเป็นคือทีมผมวันนี้ firm มากๆหุ่นนี่อีกคนสูง
หุ่นดีไหม
อ่า
อ่า
อีกคนนึงเนี่ย ตัวประมาณปานกลางแต่ว่า ร่างกายเขาฟิตมาก
สุดยอดเลย
ครับผม
ถ้างั้นผมขอชมพระเอกนางเอกของคุณก่อน
ทีมผมครับพบกับคุณน้ำและคุณแตงโม
โอเคไปพบ
แม่ เหมือนเหมือนเอ่อเหมือนมีพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ยาหมองตาลิงถือลูกท้อ
แต่ต้องบอกก่อนนะฮะนี่คุณไม่เป๊ะนี่แต่งแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
เหรอคะเป๊ะหรือเละคะ
อืม
เป๊ะฮะถือว่าสุดยอดมากโอ้โหของคุณมีอย่างนี้ไหม
อ๋อ อ๋อก็เรามีจุดขายอยู่แล้วเรามีจุดขาย
ถูกต้อง
ผมมีแต่ว่าอาจจะ ตัวเล็กกว่าแบบผมสั้นตัวเล็กสเปคฟอยเป็นอย่างนี้มากกว่า
ไอ
เจอทีมผมเนี่ยคุณแจ๊ส
เอาทีมคุณออกมา
ทีมผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอชายิมและสายป่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ออกมานี่เหมือนชนะแล้วนะ
ชัวร์ครับมาแบบซูเปอร์แมนเลย
นี่คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไงทีมผมไม่ทีมผม
โอ้โหสุดยอด
แล้วพี่เอกก็ตัวสูงนะ
ครับผม
เออ
ตอนผม
พ่อลูกอ่ะ
เห็นเลยตอนสายป่านอยู่ข้างบนอ่ะ
ทำไมฮะ
หน้าตาสายป่านสนุกแต่มันแบบมีความสนุกแล้วก็ความเสียวอ่ะ เหมือนกลัวตก
ไม่จริง
นักแสดงนักแสดงทำทุกบทบาทครับ
ครับผม
เออ
ไม่แต่ด้วยว่าผมว่าสองคนนี้น่าอยู่ทีมเดียวกันเอาหน้ามาเทียบกันหน่อยหน้าหน้า
ครับผม
เออ
ดูหน้า
ไม่ได้นะ
ผมว่าน่าอยู่ทีมเหมือนพ่อลูก
หน้าเขาหล่อเหมือนกัน
ผมอยากจะบอกว่าถ้าผมสองคนอยู่ด้วยกันนะบอกตรง
หน้าเหมือนกันเลยทรงเดียวกัน
ครับผม
เลยว่ากล้องเนี่ยต้องปรับเลนส์เยอะเลย
ใช่ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทีวีจะดูไม่ได้จะเบลอร์
ครับผมผมบอกหน้าตาผมสองคนเนี่ยนะครับ
ครับผม
เวลาท่านเห็นนะครับสำหรับนักขับขี่นะครับผม
บอกเข้าไป
อยากจะเอารถโฟร์วีลมาวิ่งบนแก้มผมเหลือเกิน
แจ๊ด
กูไปหมด
พี่บอกแจ๊ดฟังว่าแจ๊ดเป็นดาราตลก
เออ
ตกใจจะตกใจเพราะที่ตกใจไปด้วย
กลับมาทีมเรากลับมาทีมเรากลับมาทีมเรา
เคยดูรูปแบบรายการของเรามาก่อนไหมฮะ
เคยดูคร่าวๆค่ะ
เคยดูในอินเทอร์เน็ต
ในอินเทอร์เน็ตใช่ค่ะ
ใน YouTube เป็นไงฮะดูแล้วรู้สึกไงบ้าง
ใช่ค่ะ สนุกค่ะสนุก
สนุกเคยคิดว่าเอ๊ะวันนี้คือเมืองไทยนำเกมนี้ขึ้นมาเล่นแล้ว
ไม่ไม่ไม่เคยคิดมาก่อนแล้วก็ดีใจ
ไม่เคยคิดว่าจะมีเข้ามาโอเคนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวมีการแข่งขันกันแน่นอน
ฮะ
นะฮะด่านแรกเลยของเรานะฮะกำแพงเดี่ยวหนึ่งกำแพงสู้หนึ่งคน ถ้ารอดสิบคะแนนถ้าร่วงศูนย์คะแนน เราจะเริ่มจากหัวหน้าทีมก่อนเลยนะฮะพร้อมไหมฮะพร้อมครับพร้อมแล้วเชิญหัวหน้าทีมคุณฟรอยที่ คุณฟรอยพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว
มาเลย
กำแพงซ่า
อีกนิดเดียว
เราต้องโหกัน
เหมือนติดรถเพื่อนกลับบ้านแล้วเพื่อนถีบลงกลางทางอะเมื่อกี้
เขาจะไปเก่งอย่างนี้ไหวคุณแจ๊ส
เออ
คุณดูภาพเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมัน
เอางี้เดี๋ยวไปดูภาพช้านะครับว่าทำไมหัวหน้าทีมสีแดงคุณฟรอยทำไม่ได้นะฮะดูครับ
ภาพช้ามาเลยครับ คุณหนุ่มครับแม่คุณฟอยของเรานั้นเห็นกำแพงถึงกับอึ้งไปเลยครับท่านี้เป็นท่านั่งครับ คุณฟอยพยายามจะนั่งแล้ว แต่ว่าแม่สังเกตดูนะครับว่าก้นเจ้ากำดันติดตรงรูกำแพงตรงที่นั่งพอดีครับกำแพงก็เลยลากยาวมาถึงกลางสระว่ายน้ำเรียกว่าต้องตะเกียกตะกายกระโดดหนีลงน้ำเลยทีเดียว อย่างนี้ร่วงครับไม่ผ่าน
ทีมสีแดงนะร่วงนะครับไม่ได้คะแนนศูนย์คะแน เอาละฮะเป็นทีของสีน้ำเงินเขาบ้างน่าจะผ่านไหม
เดี๋ยวคุณจะดูว่าทักษะของการปรับเปลี่ยน body เนี่ยเป็นไงแล้วดูผม
คุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ
ดูได้ดูหน้ามันดูหน้า
เชิญที่เพเรีย ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
ว่า เย็ดเย็ดเย็ด
เชิญเชิญโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากนะ
โอ้โหสุดยอดมันง่ายอะคุณแจ๊สมันง่าย
อ่ะ เดี๋ยวไปดูภาพย้อนหลังกันนะฮะว่าทำไมก็ถึงรอดมาได้นะฮะอ่ะไปชมครับ
มาดูกันชัดๆครับคุณแจ๊สของเราเห็นกำแพงนั้นถึงกับน่าเครียดทีเดียวครับท่านี้เป็นท่าที่ต้องกางแขนแล้วก็ยกขาขึ้นคุณแจ๊สของเรานั้นทำได้ดีทีเดียวครับแต่สังเกตดูดีครับสะโพกด้านขวานั้นแม่มีการเกี่ยวกำแพงเล็กน้อยแต่อาศัยหุ่นเพรียวเป๊ะเลยทำให้รอดผ่านมาได้แม่เก่งจริงๆ
ถือว่าทีมสีน้ำเงินนะครับรอดนะฮะ สิบคะแนน
คนเราเนี่ยนะมันต้องปรับ body พอคุณปรับ
อ่า
body เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมี feedback จากคนดูกลับมา
ไม่ใช่คือผมคิดว่าแค่สิบคะแนนแต่ผมไม่ค่อยอยากจะได้ผมอยากได้ยี่สิบกับสี่สิบผมผมจะคิดว่าให้ผู้แข่งขันแบบเป็ดไก่อย่างคุณนะไปก่อน
อ่า
อย่าเรียกผมผู้แข่งขันเป็ดไก่ผมคือผู้แข่งขันหมูหมาครับ
อ่า เป็ดไก่ดีแล้วเป็ดไก่ดีแล้วเดี๋ยวพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาสู้กันต่อนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงกับเกมกำแพงซ่า